เกมเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอสัตว์นี่กูเล่นเกมเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย นี่มันเกมโอตะตัวปลอมเหรอโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยังไม่ดีโอเคผมกลับสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Nikocado's มันคือเหี้ยอะไร คือผมรู้นะ คนคนนี้เขาเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรดีวะ นักกินป่ะ มันเรียกว่านักกินได้ไหมเนี่ย นักกินที่เขากินเอ่อ มันมันมันเรียกว่าอะไรวะไอ้หมดนี่หมดคลิป YouTube ใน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 เนี้ยเป็นนักกินที่ถ่ายคลิปกินลง YouTube ฮะ เออ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่คนหนึ่งนะที่ดังมากๆเลยเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวแต่ว่าเขามีคอนเทนต์อะไรที่เขาทำระหว่างกินด้วย มันเลยเป็นกระแสแล้วก็ดังขึ้นมาเลยเพราะ กูกูเออกูไม่โหไม่ต้องอธิบายหรอกไอ้เหี้ย แล้วก็อีกเกมหนึ่งในวันนี้ฮะ Nextbot Graveyard แม่มาถี่จริงเลยเกมแนวนี้เนี่ย แต่ว่าไอ้หานี่มันน่าสนใจก็คือมันมีแบบระบบวิทยุด้วยเหรอ เป็นคล้ายๆนี่ปะฟังเสียงว่ามันจะมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้กูไม่รู้เลยนะแล้วก็มีชีวิตโอ้ ไอ้ข้างบนนี่คือชีวิตใช่ไหม โอเคไอ้ Nextbot เดี๋ยวผมว่าเล่นเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นเล่นแบบเล่นแบบชิวๆเพลินๆเนาะอืม ส่วนตัวของอันนี้เนี่ย เออมันก็เหมือนกันนี่หว่าเออเพราะงั้นเนี่ยมันเรามาดูกันดีกว่าว่าสองเกมนี้มันจะเป็นยังไงฮะ แม่งเครียดมากเลย เออ เดี๋ยวนะ คืนหนึ่งมันก็เป็นไอตัวของไอ้นี่ดีนะแต่ทำไมคืนสองคืนสามมันกลายเป็นตัวอื่นไปแล้ววะเนี่ย อ๋อนี่ what the hell มันเป็นคืนห้าด้วยเหรอ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดคืออันนี้มันมีเจ้าตัวของ multiplayer ด้วยนะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่า คืนแรกมันจะเป็นยังไงมัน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 มีความยากด้วยนะแต่ละคืน คืนแรกเนี่ยง่าย คืนสองเนี่ยธรรมดา คืนสามเนี่ยเริ่ม ตึงขึ้นมาแล้ว คืนสี่นี่ตึงมือ คืนห้านี่คือ mukbang อ๋อโหจะได้แล้วไอ้ mukbang mukbang เบิง mukbang ไง โห อะไรคือโหมด mukbang เชียผมอยากจะเล่นนี่มาถึงคืนสุดท้ายว่ะ มัน quick play ได้หรอ อ๋อเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันฮะเหมือนกับว่ามันมันมันจะ quick play ได้หรือเปล่าวะ
Hello, welcome back to another night of your job at Nikocado's.
เฮ้ย อ๋อ ไอ้นี่มันเป็น
Oh, it seems that Nikocado is already in the office. Maybe we can feed him an avocado to make him go away.
ไอ้นี่เป็นหัวหน้ากูเห รอ อ๋ออ๋อสวัสดีครับ ครับผมเมื่อกี้พูดอะไรวะ ได้ยินว่า go away go away สักอย่าง เดี๋ยวผมจูงพี่ออกไปก็ได้นะ เฮ้ย ทำไง อ่า เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน เอาทำไมจอกูขยายขึ้นวะเนี่ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วก็ได้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่มันเป็น map ของภาคสองนี่ใช่ไหม โคตรน่ากลัวเลยเฮ้ย พี่ มึงพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยมึงเอาให้มันชัดเจนดิ <laughs> มันขี่สกูตเตอร์เลยเนี่ยไม่ใช่ มันคืออะไรวะ โอ้ย
Excuse me! I don't believe in salads.
What the fuck
Well, it seems that did not work. Maybe we can try feeding him a cheeseburger. There should be one in the main dining room, next to the show stage.
เออ main โอเค main dining room
You follow the instructions.
อะไรวะ เสียงเพี้ยแหละมันพี่ครับมันเสียงอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย คือเชี่ยอะไรวะอ่าแล้วกูเดินเข้าไปได้เลยเหรอ main dining room ตรงที่โชว์ใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไงชีสเบอร์เกอร์ชีส What the hell monkey monkey
It seems that Nikocado has left the office.
อ๋อ เอ้า
Now you can sit back and, and relax. Do not go outside
อ๋อ เมื่อกี้คือไม่ใช่หัวหน้าเรา
care about.
มันคือคนอะไรก็ตามแต่ที่กูจะต้องไอ้นี่เหรอ แล้วโอ้โหชีสเบอร์เกอร์มัน
I'm hungry.
อ๋อ อ๋อ
I love cheese. Da-da.
เออไปครับพี่ไป ได้แล้วก็ไป ตามไปดิ ลูกพี่กูจะไปไหน วะเนี่ย
I love cheese. Da-da.
ชีดดัก เอ้ารถมึงฟรีอะไรอ่ะพี่มึงไปดิ เอ้าเอ้าเฮ้ยนี่มันตีสองแล้วนี่หว่า เอ้าเฮ้ย กูจะไม่รู้ gameplay เลยมันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Stand back!
ว้าย What เดี๋ยว
Hello, welcome back to another night of your job at Nikocado's.
เชี่ยอะไรเนี่ย
Oh, there should be one in the main dining room,
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
next to the show stage.
นี่มันคือตัวที่มันจะมาในคือต่อไปนี่หว่า ลองวิ่งดูรอบกันแล้วกันนะ
You follow the instructions.
โอเค ถ้าผม
I'm hungry.
ถ้าผมไม่ชีสเบอร์เอ้าเฮ้ย
I love cheese. Da-da.
ชิบหายแล้วชีสเบอร์เกอร์กูไปเร็ว กูจะต้องทำยังไง ต้องหลบมัน ผมว่าต้องหลบมัน เว้ย
It seems that Nikocado has left the office. Now you can sit back and, and relax. Do not go outside the office, and also don't care about any strange noises you hear.
โอเคผมบอกว่าอยากไปจากจากจากออฟฟิศแล้วก็อย่าไปสนใจเสียงแปลกๆที่มึงได้ยินเลย มันปิดไม่ได้เนาะมึงทำมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์กูลงกูนั่งได้ไหมไม่ได้เออโอเคครับ ผมจะนั่งอยู่นิ่งๆผมจะเป็นคนดี นี่มันก็ตีสองเข้าให้แล้วนะเออแต่ที่เฮ้ย อย่าแล้วโว้ย <laughs> มึงอย่ามา มันตีสองครั้งมาสักพักแล้วอ่ะมันไม่ตีสามเลยอ่ะ แต่ที่บอกก็คือให้เรามาอยู่ในนี้แล้วก็อย่าไปไหน เพราะงั้น มันก็น่าจะ ไม่ต้อง ทำอะไรละมั้ง เฮ้ยเชื่อฟังดิมันก็มันก็ตายดิว่าเธอไม่เชื่อฟังเนี่ย ตีสามแล้วโอเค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 แสดงว่าเวลามันยังไปปกติดีฮะ โอ้ โอเค มันมาเฉยเลย ขอให้มึงรถติดอยู่ตรงนั้นอ้าวไอ้โง่ กูผ่านแล้วโอเค ผมลองดูดิว่ากดคลิกเพลย์ได้ไหมไม่ได้ว่ะ เฮียมันต้องเล่นไปทีละห้องที่
Welcome back to your second night here at Nikocado's.
ที่ห้องจริงด้วย
Today is Ben's quirky day, so be careful to not bump into him at the corridor.
โอเค ฮะ วันนี้เป็นวันของเบเบน อะไรเมื่อกี้บอกโอ้ย อย่าไม่รู้ อย่าไม่รู้ อย่า อย่าขยับหรือเปล่า เบน เยส โหน นานานา เบน <laughs> กูทำอะไรเนี่ยโอเคอย่าขยับสินะเฮ้ย บายบายเพื่อนไว้เจอกันนะ What the hell <laughs> มึงมาแล้วมึงก็เฟดไปไม่โคตรงาเลยโอเคถ้าอยากขยับนี่คือกูง่ายมากเลยกูไม่ต้องขยับสักคลิปก็ได้สักเกมก็ได้สักคืนก็ได้เออ มึงมารอบสามแล้วเพื่อน มึงจะเอาอะไรไหมเนี่ยเอาน้ำไหมมีน้ำอยู่เนี่ย ไอสัตว์กูต้องทำอะไรวะ <laughs> กูต้องทำอะไรกูเริ่มไม่เข้าใจแหละไอเบนมึงก็มาอย่างนี้เลยกูก็นิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยตีสี่แล้วเนี่ย เบน yes no โอเค ไอ้มันมีตัวตัวตัวจริงๆมันมีสองตัว มันมีสองตัว กูต้องหนีแหละกูต้องหนีเบนช่วยกูด้วยเบน เอ้าโอเคผมก็จับก็ได้ดีกว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ ไอ้เหี้ยวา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 ยพี่จ๋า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  พี่จ๋า พี่ชาย พี่ชาย กูว่าแหละมันได้มีแค่ตัวเดียวต่อ โอ้โหยแม่งเอ้ยไงเอ้ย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 เบนเบนเบนอย่าเพิ่งมานะเบนเบนอย่าเพิ่งมานะเบนไอ้เหี้ยโอ้โหดูมันไล่ดูมันไล่กูเออตีห้าแล้วตีเย็ดแงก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 โอ้โห easy ว่ะคืนที่สามโหมด medium keep eye on Freddy what
Welcome back to your third night at Nikocado's. This day we are doing repairs on Freddy and parts and service. Make sure to check on him once in a while to make sure he doesn't move.
มึงมาแต่คืน แรกเลยเหรอ ผมเข้าไปตรง นี้ยังไงอ๋อ อ๋ออ๋อ
Good luck, not that you'll need it, as there is not real danger.
What เดี๋ยว กูตกโลก อ้าว กูตกโลกอย่างนี้ก็ชิวแล้วดิ เดี๋ยวนะ คือมันนับไหมผมลองดูก่อนดิ <laughs> เดี๋ยว กูตกโลก เอาแล้วกูไม่ตายด้วย เอา เอาคืนนับด้วย เอา easy อ่ากูผ่านเจอออกกูผ่านแบบโง่ๆเฉยเลย กูขอดูเลยซิเมื่อกี้คืนสามมันคือยังไงวะ อ่ะไหนๆก็ผ่านแล้ว
Welcome back to your third night at Nikocado's. This day we are doing repairs on Freddy and parts and service.
เออ
Make sure to check on him once in a while to make sure he doesn't move.
อ๋อ
Good luck, not that you'll need it, as there is not real danger.
ต้องไปเช็ค ต้องไปเช็คมันตลอด เบนเบนเฮ้ยเบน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 แต่ที่ผมสนใจคือผมไม่ได้สนใจพวกนี้เลยเว้ย ผมอยากไปดูไอ้โหมดม็อกแบงกับโหมดงงๆในช่วงสุดท้ายอ่ะมันคืออะไร อันนี้คือ bug ใช่ไหมอ๋อเฮีย bug จริงด้วย มันไม่มีพื้นอะไรตรงนี้ เบนเบน <laughs> เบนไอ้เหี้ยโอเคจ้างหัวไว้เลยกันอ่าฮะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือให้หลบเบน อันนี้คือให้ เอ่อ keep eye on the Freddy Freddy ที่มันเดาเลยนะที่มันเป็นมีมที่มันแบบสายตูดอะอันนี้คือ stay clear of the coffee what the fuck
Welcome back to your fourth night at Nikocado's.
เฮ้ย
We are pleased and also surprised that you have survived.
what
Um, worked this long. We are sad to inform that Monkey has escaped from the show stage and is loose in the restaurant.
เฮ้ย เป็น เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอะ
Keep the vent lights at the office on at all times to stop him from getting to you.
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 กูไปแล้วกูไป อะไรวะเนี่ย โอเคกูไปสาย
Welcome back to your fourth night at Nikocado's.
bug เหมือนเดิมก็ได้วะ bug ยังไงวะ
We are pleased and also surprised that you have survived.
bug ยัง ไงเอ อ กูลาแล้ว กูลาโลกแล้วไอ้โง่
Um, worked this long.
เอาละคราวนี้ คืนที่ห้า <laughs> ความยากระดับม็อกแบงเชียมันคือเชีย อะไรวะ
Welcome back to your fifth night at
เฮ้ย นั่นเชียอะไรอะลิงแจ๊กแจ๊กลิงจักจักคงรักจริงเอ้ย What the fuck ว้ายเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ก่อนพี่ เดี๋ยวก่อน ผมจะรอดมันให้ดูเว้ยผมจะรอดคืนนี้ให้ดูโดยการที่กูแอบอยู่แค่นี้แหละ แอบอยู่ตรงนี้พอเลยแค่นี้ แต่จริงนะถ้ากูจะทำอย่างเงี้ยกูก็ลงไปอย่างนั้นก็ได้แล้วนี่หว่าเอ้ย ผมจะไปดูว่า ข้างนอกมันจะมีอะไรน่าสนใจไหม เฮ้ยแม่งเอ้ยไฟแดงมาเลยยีด โอ้แล้วมันเห็นกูด้วยเหรอมันเห็นกูด้วยโอ้ยมองมอง ลิงจักจักคงรักจริงๆ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  มึงมาอยู่นี่ได้ไงมึงมาอยู่นี่ได้ <laughs> มึงมาอยู่นี่ได้ยังไง กูถามจริง โอ้ยปากชมพูแจ๊ดเลยเฮ้ยเอ้ยมึงทำเชี่ยอะไรมาเนี่ย เอ้า <laughs> อยู่ๆกูก็โดนเบ็ดค่ะโอ เคกู
Welcome back to your fifth night at
ลงหลุมเหมือนเดิมแล้วไอ้เชี่ย ไปแล้วเพื่อนเออลาก่อน สันขวาน ว้า กูเกลียดการที่กูต้องทำอย่างนี้โอเค มา เอ้ยเดี๋ยว ทำไมผมไม่ปลดล็อกโหมดนี้อ่ะ เป็นวัด เดี๋ยวอ๋อโหมดห้ากับโหมดหกกับเจ็ดเป็นโหมดที่ไว้เล่นกับ multiplayer เหรอ ปลดล็อกได้โดยการซื้อเวอร์ชั่นเต็ม แล้วกูเล่นเฮียอะไรอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยโอเคแป๊บนึงนะมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วกูทำยังไงดีกูจะทำยังไงดีกูจะทำยังไงดี โอกาสผ่านมึงโคตรยากเลยเฮียโอ เค
Welcome back to your fifth night at
อย่างแรกเลยคือผมจะต้อง มาตรงนี้ฮะ เพื่อที่จะหลบเจ้าตัวของลิงแจ๊กๆแล้วคราวนี้ไฟก็จะไปด้านสุดยอด เยี่ยม แล้วผมก็จะ ไอ้ยเบนเบนแล้วผมก็จะไปฮะผมก็จะไป เฮ้ย เชี่ยแล้วไอ้สัตว์ แล้วผมก็หาที่หลบ ที่หลบแถวนี้ก็ได้แหละเอาจริงนะตรงตรงนี้มันจูกได้เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าเห็นกูเลย อย่าเห็นกูเลย ตัวนี้ โอ้โห easy มันจะ easy เกินไปหรือเปล่าน้องบ่าวไม่เห็นหรอก เออมันติดกันมันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นมันโง่ ที่พวกนี้มันโง่ ถ้ากูโดนไล่ทีหนึ่งเนี่ยกูไม่น่าจะมีชะตากรรมที่รอดปลอดภัยแน่นอนอ่ะ คือกูต้องห้ามโดนไล่เลยเว้ย ต้องห้ามให้มันเจอตัวเลย โอเคไอ freddy สายตูดแม่งดักประตูไอ้เฮ้ยเฮ้ย อย่านิ่งดิ เฮ้ย เฮ้ยมันมันรู้ โกง ขี้โกง เฮ้ย ขี้โกง ฟ้องแน่กูฟ้องกูฟ้องแม่ เฮ้ยชีสเบอร์เกอร์โอเค นี่มันตัวที่ทำให้ผมรอดได้ด้วยหว่ามันเป็นคือประกัน
I'm
โอ้
hungry!
ไอ้ โอเค เอาแค่นี้แหละ กูโดน jump scare ครบทุกตัวแล้วแล้วกูก็ผ่านไปแล้วด้วยถึงมันจะผ่านแบบโง่ๆนะก็นิดนึงก็เถอะนะ อืม ตัวนี้เนี่ย ให้วิ่งหนีมันมีชีสเบอร์เกอร์เอาไว้รอดได้ ถ้าเกิดว่ามึงจะโดน jump scare นะ อันนี้ห้ามโดนตัวมันแค่นั้นง่ายๆ ส่วนอันนี้เนี่ย อ่า ไม่รู้ดิ ห้ามจ้องมันหรือเปล่าวะแต่ผมจ้องมันมันก็จะขยับมาอยู่ดีนะกูก็เลยไม่แน่ใจแต่อยู่ห่างมันก็พอฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็อยู่ห่างมันก็พอ เอาง่ายๆนะ ให้อยู่ห่างมันสักตัว เออ มันนี่มีตัวไหนที่มันมี mechanic แปลกๆเลยเว้ย โอเค กูจบไปแล้วกันเกมโง่ๆหาเนี่ย โอเคฮะ ไปเกม Nextbot ดีกว่า กูว่า Nextbot มันก็โง่พอกันนั่นแหละฮะ แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันต้องเล่นมากกว่านี้ซะอีกเนาะ เออปะ โอเค มีการได้เช็คแบบ เอ พี เอส ด้วยว่ามันมัน ping หรือเปล่า อู้เชดมี stage ฮะ stage หนึ่งเลือกได้แค่ stage เดียว อ่ะ ลองดูเลย stage ที่หนึ่ง เกมนี้ก็ไม่ยากเดี๋ยวก็หนีเหมือนกันนั่นแหละ ว้าว use mouse to un เออ โอ้โหเดี๋ยว มึงจะสายอย่างนั้นทำไมกูถามหน่อยอ่ะฮะ camera effect มึงไปเลย โอ้โห เออ โอ้อืมก็เหมือนกัน โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ เดี๋ยวนะทำไม graveyard มันสั้นแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวดิ ทำไม graveyard มันเล็กแค่นี้เองอะ โอ้ย ว่าไงเพื่อนอ่ะฮะ I very out the hair what the fuck มีเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยว ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย Radio for you to hear track อ่ะฮะ อ๋อ ไม่ให้เราเอาไอ้วิทยุมาฟังเองด้วยว่ามันมีไอ้พวกนี้อะไรหรือเปล่า My chili sister friend are also out of here in อ่ะฮะ you should check the radio โอเค my friend can be pretty shitty มันก็ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย Find my children and I might even just have the friends อ๋อ a prize for you อ๋อ โอเค ใช้เรดิโอสแกนเพื่อจะหา นู่นนี่นั่น โอ้โห แม่งแต่ละตัว อ๋อไอตัวนี้คือเป็นตัวที่มันไม่ไม่หา จุดเล็บ โอ้ เอ้ย อันนี้ อันนี้มันจะมี โอเค ไปฝั่งไหน ไปฝั่งไหนวะ เดี๋ยวนะ วัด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 เรดิโออ๋อฮะ อะไรอะ หัวใจกูมาแล้ว เดี๋ยวกูยังไม่รู้วิธีเล่นเลยเพื่อน ประตูเปิดแล้วเหรอ ทำไมกูเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูเปลี่ยนขึ้นสัญญาณไม่ได้ เอ่อหรือว่าอันนี้คือมาเจอแล้วเหรอ ขึ้นสัญญาณมันอยู่ตรงไหนวะกดแมปได้ไหมไม่ได้ เอ้ยเอ้ย อันนี้อันนี้อ๋อต้องต้องดูตรงเอเอ เดี๋ยวนะ ว่าไม่ใช่แล้ว หรือว่าอันนี้มันคือ คำเตือนว่าจะมีผี ดูดิไอแถบตรงฝั่งนั้นมันขึ้นไปเรื่อยเลยอะ โอเคหาทางเข้า เออ อันนี้มันถูกนะ แสดงว่ามันอยู่แถวนี้เหรอ นายสามเก้าหนึ่ง สามเก้า เจ็ดหนึ่งห้าสามเก้าเจ็ดหนึ่งห้า สามเก้าเจ็ดหนึ่งห้ากูปรับความเร็วมาก่อนสามเก้าเจ็ดหนึ่งห้าเอ๋ สามเก้าเจ็ดหนึ่งห้า ว้ายไอ้เหี้ย มึงมาอย่างนี้เลยเหรอ What สามเก้าเจ็ดหนึ่งห้ามันคือเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยนี่ไง ว้า ลูกมึงเหรอเนี่ย ว้ายมันมาแล้วมึงมึงใจเย็นก่อน อ๋อต้องหาสามตัว ไอ้วิ่งไปโอ้โหวิ่งเร็วกว่ากูอีกชิบหาย มึงต้องหาคลื่นเสียงที่มีเสียง O E O E O ต้องหาตัวพวกนี้ นี่ แล้วไอ้ ที ไนน์ เซเว่น วัน ไฟว์ นี่คืออะไรวะ ผมจะฝั่งนี้ฮะ โอเคชัดเจน เฮ้ย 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 ขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนู มือเรียกขึ้นมาเลย เออเอาเอาของคุณที่หลังกูไปแล้วกูไปแล้ว อันนี้คืออะไรวะ อะไรวะเนี่ยเสียง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอเค โอเค กูไป safe zone ก่อนได้ไหม safe zone safe zone safe zone เออ เว้ยเลยวะเนี่ย ไปแล้วใช่ไหม ไอสัตว์เอ้ยวิ่งโคตรเร็ว นี่มันเป็นคลื่นของพวก Nextbot หรือเปล่าวะหมายถึงว่าถ้ามันเต็มเนี่ยมันจะ จะสื่อถึงอันตรายที่มันจะมาฮะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกลับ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  กลับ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  วายวายกลับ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 ตามมันโอ้ยมันตามเข้ามาได้ ตามเข้ามาได้ เออ โอ้โห เหี้ย เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ อีกตัวหนึ่งมาอยู่ไหนวะ วิทยุในนี้เปิดไม่ได้ด้วยฮะ สัตว์ กูขอ stage เดียวพอแล้วเกมหาเนี่ยกูขอผ่าน stage เดียวพอ แม่งน่ากลัวเกิน อ๋อดูคลื่นได้ว่าผีมันจะมาตอนไหนถ้าคลื่นไม่มีอะไรก็แสดงว่าผีไปหมดแล้ว มันจะฝั่งนี้ ว้ายกูว่าอยู่เสียงอะไร เอ็ด เรียกกลับไปเลยได้สัตว์กลับบ้านไปเลยอ๋อมันมุดลงดิน โอ้โหมาเร็วมากเลยตัวนั้นน่ะ มาเร็วมากเลยอะ แล้วผมไม่รู้จุดไอ้นี่มันสักทีว่าจุดมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยมันมันมันดังไปทั่วเลยอะ มันจะเป็นในป่าแต่ก็ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ย วิ่งโคตรเร็ว โอ้โหเพื่อนเอ๋ย กูไม่น่าผ่านไม่จะคืนแรกหรอกมั้งเนี่ยกูดูทรงแล้ว stage แรกกูก็ไม่น่าผ่านแล้วแหละ โอ้โหโอ้โห ไอสัตว์ โหนี่ไงตัววิ่งเร็วอ่ะดูดิมันวิ่งเร็วกว่าผมอีกก็ได้น่ะ ดูดิ มันวิ่งเร็วกว่าผมอีกอ่ะ นี่หรอ นี่ นี่โอเค ขึ้นมาไอ้หนู ขอบคุณมากโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงรีบกลับเลยนะ ไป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  เฮ้ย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  กูกลับบ้านก่อนแล้วกูกลับบ้านก่อนแล้ว เสียงเหี้ยอะไรอะ ไม่ค่อยไว้ใจเลย ไม่ค่อยไว้ใจเลย กูจะไม่กูจะไม่รู้สึกปลอดภัยแค่นั้นเวลากลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเร็ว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 ไป โอ้ ทำดีมากเลยฉันรู้ว่าพวกเขาจะออกมาได้จะอ่าเอานี่อ่าโอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มึงเจของไว้ให้กูในป่าไอสัตว์เอ้ย ได้โปรดเก็บนี่ไว้ด้วยโอเค เฮ้ย กว่าจะจบฮะ stage สองกูพอแล้วได้ไหม มันก็ที่เดิมเลยนี่ อ่ะลองตายไปดิ โอ้โหแม่งเอ้ยฉากตายไม่น่ากลัวอ๋อ มันมี item อ๋ออันนี้คือมีห้า stage เลยเหรอ เชี่ย กูว่าพอเถอะโอเคฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งกันด้วยสำหรับสองเกมนี้เนาะเกมแรกนี่คือกูไม่เข้าใจแก่นสารเลยว่ามันคือเหี้ยอะไรเอาออกออกกันด้วยกันนะเกมแรกเนี่ยกูไม่เข้าใจแก่นสารของเกมหานี่เลยเอาแล้ว speed เล่นด้วยเหรอ <laughs> speed เล่นด้วยเอ้า เออ มันทำ หาเลยวะ
Oh, he playing Ring Around the Rosie.
มันก็แค่ <laughs> มันไม่น่ากลัวไอ้ speed เพื่อนเอ้ย เออ
That a monkey?
<laughs>
Man, what the?
เฮ้ยเออผมก็ลองเล่นดูแล้วมันก็ไม่ค่อยได้แก่นสารอะไรเท่าไหร่เลยนะ อาจจะมีความตลกแหละมั้งแต่ว่าคือไม่มันผมไปเบยไปเจอบั๊กนั้นผมก็เลยเออพักขาดง่ายๆเลยผมก็เลยไม่ได้ไปเจอความยากแบบคืนสองคืนสามอะไรมาเลยเว้ยแต่ก็โอเคแหละถ้าใครที่อยากจะเล่นแบบมีเล่นกับเพื่อนด้วยนะเออถ้าคุณที่อยากจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องซื้อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเล่นเอาฮาเนี่ยถือว่าฮาประมาณนึงเลยฮะถ้าใครที่ get มุกพวกไอ้พวกมีมที่มันมีโชว์อยู่ในเกมนี้เนาะส่วนเกมที่สองเนี่ยเออมันเล่นสนุกดี mechanic มันแปลกดีฮะแต่ว่า เอ่อมันก็น่ารำคาญนิดนึงเนี่ยนะเพราะว่าแม่งกูต้องมาเลื่อนวิดีโอหาเนี่ยกูต้องหาตำแหน่งมึงด้วยเนี่ยแต่ก็พอได้ค่าเวลาได้ฮะโอเคสำหรับคนที่อยากไปลองเล่นสองเกมนี้ดูก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยเกมสองเนี่ยมันจะมีห้า stage นะฮะสำหรับคนที่อยากไปลองท้าทายอยู่เนี่ยก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ มอกแบง มอกแบง
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.